คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวายชายรักชายแนวผู้ชายท้องได้ อาจมีถ้อยคำและความรุนแรงทางเพศ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม รายชื่อของสถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงจินตนาการที่ผู้เขียนได้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่เพียงเท่านั้น จึงเหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Survivor Saw Y Novel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ มัมมี่ดาวเหนือกับแดดดี้ท่านประธาน อี พี ที่สาม พี่เลี้ยงคนใหม่ ถ้าที่นี่เขาไม่รับดูแลน้องเพลงดาว เดี๋ยวผมจะเป็นคนช่วยดูแลน้องเพลงดาวแทนคุณเหนือเองนะครับ สองฝ่ามือหนากอบกุมเรียวมือบาง ส่งความอบอุ่นให้มือนุ่มนวลไว้ได้คลายสิ้นซึ่งความเศร้า และความกังวลใจ สายตาคู่คมของคนตรงหน้าที่มองจ้องตาของตนมา แฝงเต็มไปด้วยความจริงใจ และความห่วงใยอยู่เต็มเปี่ยม ทำเอาดาวเหนือรู้สึกแปลกๆที่ตรงกลางใจ เพราะว่าสำหรับตนแล้ว คุณกรณ์เขาเป็นแค่ชายหนุ่มเจ้าของบ้านเช่าคฤหาสน์หลังนั้น หากแต่เพราะความช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่าง เพียงไม่กี่ชั่วโมงตอนก่อนหน้า และไอ้แววตาซื่อตรง นิ่งสุภาพ ที่จ้องมองสบตาเจ้าตัวมาอย่างจริงใจ มันเลยทำให้ดาวเหนือ ยอมเดินตามสองฝ่ามือหนาประคองของอีกฝ่าย ออกไปจากภายในห้องทำงานของคุณครูใหญ่ ก่อนเดินออกมาจากห้องทำงานของครูใหญ่ เจ้านายหนุ่ม ผู้เป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่แห่งนี้ ได้มองจ้องสบตาชายชราชาวสวีเดนไปนิ่งๆ หากแต่ก็เพียงชั่วครู่ เพราะร่างโปร่งที่เขาพยุง อุ้มลูกน้อยในเปลคล้องไว้ตรงหน้า เดินนำหน้าเขาออกไปนั้น มีความสำคัญมากกว่าสิ่งใด กรวิทย์ให้ความสนใจในตัวดาวเหนือ มากกว่าเหล่าพนักงานที่ทำงานให้ตนกันที่นี่ เหล่าพนักงานครูพี่เลี้ยง ที่ยืนออกันมองดูอยู่ที่ด้านนอกประตู เพราะตื่นเต้นที่เจ้านาย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชา หากแต่กลับแวะเวียนเข้ามาเยือนกันถึงด้านในเนอร์เซอรี่ คาดว่าต้องมีเรื่องที่ไม่ปกติอาจเกิดขึ้นแน่ และก็อย่างที่ทุกคนเห็น พวกเขาต้องรู้สึกอึ้งไป เมื่อกรวิทย์ อัครเสนา ออกตัวที่จะช่วยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนตรงหน้า ดูแลลูกสาวตัวน้อยๆของเธอ กลับบ้านเรากันก่อนเถอะนะครับ ทุ้มเสียงห่วงใย และฟังดูอบอุ่น พร้อมกับสายตาคม ซึ่งมองไม่ละออกไปจากนวลใบหน้างาม ที่ยังอุ้มลูกน้อยกระชับตัวไว้ด้วยความหวงแหน ในท่วงท่าเป็นกังวลในที่สุด เมื่อเขาจูงมือร่างบาง เดินออกมาจนถึงลานจอดรถ มันช่างแตกต่างไปจากอีกคน ที่ทั้งสีหน้าและแววตาของดาวเหนือ เจ้าตัวดูจะเป็นกังวลอยู่จนแทบตลอดเวลา จะทำอย่างไรดี ถ้าเนอร์เซอรี่นี้ไม่รับฝากเลี้ยงน้องเพลงดาว แล้วดาวเหนือเขาจะกลับไปเข้าเรียนในมหาลัยได้ตามปกติอย่างไรกัน แล้วเรื่องงานพิเศษที่เจ้าตัวตั้งใจจะออกไปเดินหาอีกนั่นล่ะ จะปลีกตัวออกไปทำทุกอย่างทั้งหมดนี้ได้ยังไงกัน ถ้าหากว่าเขายังหาเนอร์เซอรี่ ศูนย์ฝากเลี้ยงลูกชั่วคราวในยามกลางวันยังไม่ได้ ดาวเหนือครุ่นคิดอย่างเป็นกังวลเงียบๆคนเดียวมาจนสุดทาง ที่นั่งเงียบกันมาภายด้านในรถซุปเปอร์คาร์คันหรู คงมีแต่เสียงดังเจื้อยแจ้วของน้องเพลงดาว ที่ดูออกจะตื่นเต้นไปกับบรรยากาศภายด้านในรถคันใหม่ ซึ่งมีคุณแม่นั่งลงตรงเบาะด้านหน้า คู่กันกับคุณลุงผู้เป็นเจ้าของใบหน้าหล่อคนข้างๆ กรวิทย์มองไปตามเสียงเจื้อยแจ้ว ที่ดูตื่นเต้นของแม่หนูน้อยด้วยความเอ็นดู แถมสายตาคู่คม ก็ยังคงแอบมองเสี้ยวหน้าหวานของคุณแม่ดาวเหนือของเจ้าหนูน้อย ที่นั่งเบนหน้าหันข้างออกไปมองทางฝั่งกระจกประตู ด้วยท่าทีที่มีอาการเหม่อลอยครุ่นคิด ทุกๆหนึ่งนาที ที่กรวิทย์มักจะแอบชายตามองดวงหน้าหวานของดาวเหนือ ผ่านทางกระจกมองหลังอยู่กันเป็นระยะ จนไม่อาจที่จะละสายตาออกไปจากดวงหน้าของคนข้างๆได้นานๆเลยสักครั้ง รถซุปเปอร์คาร์หรูหราคันนี้ดูเหมือนว่ามันจะขับเคลื่อนช้าไปมากกว่าปกติ ที่มันสมควรจะเป็น ทั้งๆที่จากเนอร์เซอรี่ไปจนถึงคฤหาสน์บ้านของชายหนุ่ม อยู่ห่างกันเพียงแค่สองกิโลเมตรเพียงเท่านั้น หากแต่ผู้เป็นเจ้าของรถ กลับจงใจให้มันค่อยๆดำเนินขับเคลื่อนไปกันอย่างช้าๆ เนื่องจากอีกคนที่นั่งคู่มาด้วยกัน พร้อมกับยายหนูน้อยที่ยังส่งเสียงอ้อแอ้ ก็ไม่ได้ให้ความสนใจเลย ว่ารถที่ตนนั่งคู่อยู่กับชายหนุ่มนั้น มันกำลังวิ่งช้าหรือวิ่งเร็ว เพราะสิ่งที่เป็นปัญหาของความเครียดที่สุมรวมอยู่ในหัว ทำให้ดาวเหนือนั้น หลงลืมที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆยิบย่อย แสงแดดอ่อนๆของยามสายภายในวันนี้ ไร้ซึ่งสายโปรยปรายที่หิมะโหดกระหน่ำมาในตอนเมื่อคืน คงทิ้งไว้แต่เพียงแค่กองหิมะมากมายตามรายทาง ที่เหล่ารถแทรกเตอร์จากเทศบาลของเมืองได้ใช้เกลดขน ให้ไปสุมกองรวมกันจนท่วมสูงเป็นทางยาวรอบทางสองฝั่ง ถึงแล้วครับ เสียงทุ้มพูดขึ้นเพื่อดึงรั้งให้อีกคนต้องออกจากห้วงภวังค์ ดาวเหนือหันไปมองที่ใบหน้าหล่อ ซึ่งจ้องมองดวงหน้าตนอยู่ก่อนแล้ว เอิม ครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ดาวเหนือ พูดพลางยิ้มในตาเศร้า ปะปนมาพร้อมกับความเกรงใจอีกฝ่ายอยู่ไม่น้อย ที่ต้องรบกวนอีกคนขอนั่งติดรถเขากลับมายังบ้านด้วย เรื่องเรียนที่มหาลัยยังพอที่จะดรอปขอพักการเรียนเอาไว้ในชั่วคราวได้ แต่ว่าไอ้เรื่องหางานทำนี่นะสิ มันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ดาวเหนือจะต้องกระเตื้องตัวเอง ให้ออกไปหางานทำให้ได้อย่างโดยด่วน ก่อนที่เงินเก็บในบัญชีของเขา มันจะหมดลง แล้วเงินค่านมและค่าอาหารของลูก และไหนยังจะค่าเช่าบ้าน เขาก็จะไม่มีมันเพื่อสำรองไว้ในรายการใช้จ่าย ผมขอบคุณคุณกรมากนะครับ ดาวเหนือเอ่ยขึ้น เมื่ออุ้มน้องเพลงเดินเข้ามายังภายในบ้านที่อบอุ่น ทั้งที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตนจะขอบคุณคุณกรวิทย์เขาเรื่องไหนดี เรื่องที่บังเอิญไปพบกันที่เนอร์เซอรี่ แล้วอีกฝ่ายช่วยพาตัวเขากับลูก ออกมาจากศูนย์รับเลี้ยงเด็กแห่งนั้น หรือว่าจะขอบคุณเรื่องที่อีกคนยอมให้เขากับน้องเพลงติดรถกลับบ้านมาด้วย ทั้งๆที่เจ้าตัวก็ได้เอ่ยปากบอกขอบคุณกับคุณกรวิทย์เขาไปกันแล้วตั้งหลายรอบ หากแต่ทว่าเจ้าตัวคนผู้ซึ่งเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่น ก็ยังคิดว่ามันยังไม่เพียงพอเลยด้วยซ้ำ กับน้ำใจที่อีกฝ่ายนั้นหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตนกับลูกด้วยความเอื้อเฟื้อ คุณเหนือมีปัญหาเรื่องอะไร บอกกับผมได้นะครับ ผมยินดีที่จะช่วยคุณครับ สายตาคมยังคงจ้องสบตาประสานกันกับดาวเหนือ เสียงทุ้มฟังดูอบอุ่นจากเจ้าของบ้านเช่าหนุ่ม ยังส่อแววถึงความห่วงใยต่อคนตรงหน้ามา เหมือนดังกับในวินาทีแรกที่คนทั้งคู่ได้เจอหน้ากัน เออ คือ คือ ผม ดาวเหนือ ไม่อยากจะเล่า ไม่อยากจะบอกอะไรให้กับเจ้าของบ้านเขาได้ฟังกันทั้งนั้น เพราะแค่นี้ก็รู้สึกเกรงใจอีกฝ่ายมากพออยู่แล้ว เล่ามาเถอะครับ ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกนะครับ ทุ้มเสียงห่วงใยที่เปล่งออกมา พร้อมทั้งสีหน้าและแววตาของอีกคน ยิ่งทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าเขา รู้สึกว่าตนเองเป็นคนตัวเล็กยิ่งกว่าเดิม ในช่วงเวลาที่ตนได้อยู่ใกล้ๆคุณกรวิทย์ เออคือ คือ ผมต้องการที่จะพาน้องเพลงออกไปฝากเลี้ยง ไว้ที่เนอร์เซอรี่ครับ ผมจะได้ออกไปหางานทำ และกลับไปเรียนด้วย ดาวเหนือพูดพลางจ้องสบตาคมกับคนตรงหน้า ที่ยังทำใบหน้าเรียบนิ่ง รอฟังเขาพูดอยู่อย่างตั้งใจรอ ภายในห้องนั่งเล่นคฤหาสน์ขนาดย่อมของกรวิทย์ ที่บนโซฟาตัวนุ่ม มุมหน้าเตาผิงอันอบอุ่น น้องเพลงดาว เด็กหญิงตัวน้อยนอนหลับภายในเป้กระเป๋าหน้าของคุณแม่เธอไปแล้ว ทั่วทั้งห้องจึงไร้เสียงอ้อแอ้ จ้อแจ้ของเด็กหญิงตัวน้อยที่เริ่มจะฝึกหัดพูด ที่เนอร์เซอรี่นั้น เขาไม่รับเลี้ยงน้องเพลงครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องเพลงไปฝากเลี้ยงไว้ที่เนอร์เซอรี่อื่นก็ได้ครับ ดาวเหนือพูดไป พลางร้องไห้สะอึกสะอื้น จะเนอร์เซอรี่ไหนๆ เขาก็จะบอกไม่ให้รับเลี้ยงน้องเพลงกันทั้งนั้นแหละ เพราะเนอร์เซอรี่ทั้งเมืองนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจของชายหนุ่ม ใบหน้านิ่งที่เคยเรียบเฉย อย่างมองดูไร้อารมณ์ เมื่ออยู่ต่อหน้าของบุคคลอื่นๆ หากแต่พอมาอยู่ต่อหน้าคนหนุ่มน้อยตรงหน้า ซึ่งอุ้มลูกละหกละเหินมาขอเช่าห้องพัก กลับเผลอแสดงสีหน้าอ่อนไหวออกมาในทุกครั้ง ผมขอทำงานเป็นพี่เลี้ยงน้องเพลงเองได้หรือเปล่าครับ ทุ้มเสียงอ่อนโยนที่เปล่งออกมา ทำให้ดาวเหนือเงยหน้ามองจ้องตาคนพูด แทบไม่อยากเชื่อหูตน หากแต่ในแววตาจริงใจ ที่สื่อออกมาจากดวงตาคมกล้า ทำอีกฝ่ายรู้ว่ากรวิทย์เขาไม่ได้กำลังพูดเล่นแน่ เออ คุณกรเลี้ยงเด็กเป็นด้วยหรอครับ เจ้าของดวงตากลมโต จ้องเขาไม่กระพริบตา เออ คือ ครับ ผมชอบเลี้ยงเด็กๆมาก กรวิทย์เขากลายเป็นคนรักเด็กขึ้นมาในทันที ทั้งๆที่เจ้าตัวเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกันกับใคร และค่อนข้างห่วงพื้นที่ส่วนตัวและความเงียบสงบเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าเด็กเล็กเขาจะต้องมาพร้อมกันกับเสียงและความซุกซน ดังนั้นชายผู้ซึ่งรักความสันโดษ จึงคงอาจไม่หลงเหลือพื้นที่ส่วนตัว ให้ไว้สำหรับตัวเองกันอีกต่อไป หากแต่ทว่ากรวิทย์เขากลับไม่รู้สึกหวาดหวั่นกับการที่จะมีเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ลูกและหลานหรือคนในเครือญาติของตน เข้ามายึดช่วงเวลาความเป็นส่วนตัวของเจ้าตัวไปเลยสักนิด คุณกรแน่ใจหรอครับ ผมไม่มีเงินจำนวนมากเพื่อเป็นค่าจ้างให้สำหรับคุณหรอกนะครับ ดาวเหนือมีท่าทีอึดอัดและเกรงใจอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด ครับ ผมขอค่าจ้างเป็นแค่ ได้นั่งทานอาหารมื้อค่ำกับคุณเหนือทุกวัน ก็เพียงพอแล้วครับ คำตอบของอีกฝ่ายที่เป็นเจ้าของบ้านเช่า เล่นทำเอาดาวเหนือขมวดคิ้วเป็นปมแน่น คนที่ซื่อจนเจ้าตัวไม่รู้แม้กระทั่งว่า อีกคนกำลังกระทำการเข้าหาตนนั้น ถึงกับรู้สึกงุนงงกับคำตอบรับที่มาเพียงข้อเสนอเป็นมื้อค่ำ เพื่อขอเป็นราคาค่าจ้างซึ่งตนจะต้องจ่ายมันให้กับเขาแต่เพียงเท่านั้น เออค่าจ้างคุณกร ในการดูแลน้องเพลงดาว เป็นแค่อาหารมื้อค่ำแค่เท่านี้เองหรอครับ ดาวเหนือถามอีกฝ่ายเพื่อความแน่ใจ ว่าสิ่งที่เขาได้ยิน ตนไม่ได้เป็นเพียงแค่หูฝาดไปเอง ครับ แค่ได้รับประทานอาหารมื้อค่ำกับคุณในทุกวัน เออ ถ้าหากว่าคุณเหนือจะกรุณาผมนะครับ เจ้าของบ้านหนุ่มบอกซุ้มเสียงแฝงเอาไว้ด้วยความเกรงใจอีกฝ่ายอยู่เต็มเปี่ยม เออ ผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไรเลยนะครับ ดาวเหนือมีท่าทีที่ลำบากใจ และอีกใจก็รู้สึกเกรงใจชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของบ้านเช่า ดาวเหนือยังไม่ค่อยแน่ใจ ว่าคุณกรณ์จะรู้วิธีเลี้ยงเด็กอ่อนได้จริงหรือเปล่า เพราะงานเลี้ยงเด็กก็ค่อนข้างเป็นงานที่ถือว่าหนักอยู่พอควร แต่คุณเหนือต้องออกไปหางานทำ และยังต้องกลับไปเรียนอีกไม่ใช่หรอครับ กรวิทย์พูดขึ้นเพื่อให้อีกฝ่ายเริ่มไขว้เขว เหมือนจะเตือนว่าอีกคนก็คงไม่ได้มีทางเลือกมากนักเท่าไหร่ แต่ดาวเหนือก็ยังคงลังเล เพราะเขาจะปล่อยให้คนที่เขาไม่แน่ใจ ว่าจะสามารถดูแลเลี้ยงเด็กอ่อนได้หรือไม่ มาช่วยเลี้ยงดูลูกของตนระหว่างวันได้อย่างไร เอิม ผม คือว่าผม ดาวเหนือยังอ้ำอึ้ง ลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ว่าเขาควรที่จะรับข้อเสนอของอีกฝ่ายดีหรือไม่ เพราะอย่างไรเสีย เขาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องเพลงผู้เป็นลูกสาวตัวน้อยของตนเอาไว้เสียก่อน งั้นให้ผมทดลองงานดูก่อนก็ได้นะครับ เอิมถ้าผมดูแลน้องเพลงดาวไม่ดี ผมรับปากว่าจะพาคุณดาวเหนือ ออกไปตามหาเนอร์เซอรี่ที่ดีที่สุดของเมืองนี้ ให้กับน้องเพลงดาวให้ได้ครับ ทุ้มเสียงห่วงใย ช่างฟังดูอบอุ่น ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร ส่อแววมาให้ดาวเหนือต้องเคลือบแคลงใจ แต่ภายในความรู้สึกส่วนลึก ดาวเหนือก็อดคิดอย่างระแวงใจอยู่ไม่ได้ว่า คนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ทำไมคุณกรณ์ถึงต้องมาทำดีอะไรกับตนกันถึงเพียงนี้ มิหนำซ้ำ อีกฝ่ายก็ยังดูท่า ว่าพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือดาวเหนือในทุกช่องทาง แววตาที่อ้อนวอนซึ่งรอดูเหมือนลุ้น เพื่อรอฟังคำตอบจากตน อย่างไม่ละสายตาคู่คมจากตนไปไหน ทำให้ดาวเหนือ ลอบทอดถอนหายใจ แล้วคิดอยู่เพียงคนเดียวว่า เขาคงจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วใช่ไหม เอิม ก็ได้ครับ ผมจะลองให้คุณกรณ์ลองเลี้ยงน้องเพลงดูก่อนสักวัน ถ้าคุณกรณ์รู้สึกโอเค และไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการรบกวนเวลาส่วนตัวของคุณกรณ์มากจนเกินไป ผมก็จะฝากให้คุณกรณ์ลองเลี้ยงน้องเพลงดูสักระยะนะครับ ดาวเหนือบอกอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ ก็เพราะว่าตนนั้นรู้สึกเกรงใจชายหนุ่ม ผู้เป็นเจ้าของบ้านเช่าหลังนี้กันด้วยแหละ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ดาวเหนือยอมให้คุณกรณ์ลองเลี้ยงดูน้องเพลงดาวกันสักระยะ เพราะถ้าเขาไม่ไหวจริงๆ ดาวเหนือคาดคิดว่า อีกฝ่ายก็คงจะเป็นคนบอกเอ่ยปาก ปฏิเสธกับตนมาเองแหละ จบตอน ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมัมมี่ดาวเหนือกับแดดดี้ท่านประธาน อี พี ที่สามนะคะ ไม่รู้ว่าแดดดี้ท่านประธานอย่างคุณกรณ์คิดอะไรอยู่ ถึงได้ไปออกตัวขอเลี้ยงลูกให้กับดาวเหนือนะคะ ก็ติดตามกัน อี พี หน้าเป็น อี พี ต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ